เอาภาพมาเข้าด้วยดิ อ่ะ อ่ะ นี่ด้วยไม้ด้วยนะ
โห
ไม้ด้วยนี่ส่งส่งให้นี่ให้อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะสวัสดีสวัสดีอ่ะเลย
สวัสดีครับ
พูดไปเลยพูดไปเลย พูดไปเลยว่าอะไรก็ได้ผมเจเจ
ผมเจเจครับ
เอาใหม่เริ่มใหม่อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะ
สวัสดีครับ
ยกมือไหว้เลย
สวัสดีครับ
เออ อ่ะ พูดไปเลย
ส้มตำแซ่บๆครับพี่น้อง
อ่า
สวัสดีสวัสดีครับ
ห้าพี่น้อง
ผมเจเจ มากินส้มตำแซ่บๆกันครับ
อ่ะอ่ะ
วันนี้มาอยู่กับช่องช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้าม
เออ
น
อีกอีกอีก
ส้มตำแซ่บๆครับ <laughs> เอาละโอเค
เอาแล้วใช่ไหม